ไม่เห็นรถเลยอุณหภูมิ
เฮ้ยมัน
อุ้ยต้องคลานเข้าไปวะเนี่ย
อันนี้อะค่ะ
<laughs> มันก็เล็กเกินถ้าจะเป็นบ้านหมาคุณก็เข้าไปวัดเนาะ
หัวเราะ
ผีมันจะเกิดจริงๆเหรอ
เราอยากเข้า
เฮ้ยกีตาร์
ล่าผมหน่อยดีครับ
ต้องให้คุณเราว่าต้องให้คุณนามิมาร้องเพลงเชี่ย
เฮ้ยไฟกระพริบเฮ้ยล่าแล้วล่าหนีหนีหนีข้าหนีอย่ามาทางประตูอย่ามา
ผีไหนอะ
เฮ้ยประตู
ทางประตู
เข้าเต็นท์
ปิด
ประตูปิดประตูปิดไปไปไป
เข้าเต็นท์
อะเราตายเราตาย
ไล่แล้ว
วิ่ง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 ยังเดินไปเรื่อยเดินไปเรื่อยเดินไป
เราตาย
เดินไปเรื่อยๆจุกจุกวนเก้าอี้วนเก้าอี้วนเก้าอี้เก่งเก่ง
เรื่อยจุกจุกจุกวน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 
เราวนอยู่
เก่งเออวนไปเรื่อยๆวน
วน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 
มันเหนื่อย
คุณเก่งคุณเก่งคุณเก่ง
เราตายเราตาย
ตายเหรอ
ตายแล้วเหรอ
ตายแล้วตายแล้ว
ตายแล้ว
อ้าว
โอ้เกือบไปแล้ว
โอ้
ผีเตะบอลด้วยเมื่อกี้เนี่ยใครปิด
ย
โชว์สักหน่อย
ประตูวะ
ไม่เอา เฮ้ยผีไล่อีกแล้วประตูปิดหนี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 ไล่อีกแล้ว
เฮ้ยคุณต้องมันอยู่ข้างหลังคุณต่อเราตายแล้วแน่
คุณดิมวนเต็นท์วนเอ้ยตายแล้ว
หลังหลังหลังคุณดิมตายคุณดิ
ๆเรา
ตายแล้ว
มตาย
ตายแล้ว
เดี๋ยวไม่ได้
คุณก็คือผีค่ะ
นี่ล่ะ
เฮ้ยล่าล่าล่าเออวนรอบกองไฟมึงไปทางนู้นเออ
เอามาแล้วมาแล้ว
วนค่ะวนวนวนไกลมากมันไกลมาก
วนรอบกองไฟ
วนวน
เราดูให้
พวกเรา
โอเควนต่อไป
มาชุมนุมเฮ้ยมัน
เฮ้ยไกลมาก
เฮ้ย
ใกล้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอ้ยมันใกล้แล้ว
ขึ้นแล้วนะ
โดนโดนตายแล้ว
อ้าวแย่แล้ววะ
โดน